โอเคครับก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับคนดู ก็รีแรงกันแล้วนะครับคนดู คนดูอยู่แรงอะไรกันแล้วครับฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับคนดู ตรงนี้คนเยอะมากเลย เอาแล้วเพื่อนเราหลุดด้วยนะคนดู จะไหวไหม หมดตี้ครับ มีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคนดู เซต skill นะคนดูเห็นน้องพิมพ์มาว่าเอ้ยพี่เซตไหนดีที่พี่ลองเล่นดูนะคนดู พี่เล่นแค่มีทัตสึยะแล้วก็แคโรลีนแล้วก็ แครี่นะคนดูแล้วก็ไนลินะเพราะว่าพี่เล่นสายนี้ก็เล่นได้ดีนะครับคนดูถ้าใครที่เล่นเร็วนะเล่นเร็วได้เล่นผิวได้ แบบจับตัวยิงแบบแม่นเลยไม่ว่าวทุกเม็ดนะคนดูพี่แนะนำ skill นี้คือแบบจวดเลยแหละคนดูจุกเก่งอะไรเก่งอ่ะคือสุดยอดเลย เฮ้ยชุบกัน ดาว หมดครับสวย โหดีนะติดหัวให้ หมดอย่างคนดูตรงนี้นะ เฮ้ยแล้วอีกตัวอยู่ไหนอะคนดูอ๋อข้างบนเหรอ
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย
เฮ้ยคนดูหุ่นลงมาว่ะ เอาคนมาตามด้วย มาดิเอาหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย หุ่นเยอะจัดเลยพวกนี้
ขอบคุณนะ
เอาข้างหลังมีตัว เฮ้ยคนดูไอ้พวกนี้ เดี๋ยวนะ
พบศัตรูแล้ว
หมดไอวอลหมดกับพวกนี้เลย โอ้โหแล้วเพื่อนเราน็อกด้วย แย่แล้ว เฮ้ยมาดิ ดาวไปสวย เหลือตัวเดียวแล้วคนดูข้างล่าง ไงอะไอวอลป่ะคนดู มาดิ อึ๊บ ก็มาดีหัวแตก อุ้ยหมดด้วยเลยกระสุน ให้เม็ดเดียวพอคนดู เก็บมา5คิวแล้วนะ กับ พีคนะคนดู
กำลังยึดคลังแสง
ตอนนี้พี่ก็อยู่แดง แต้ม 3,500 หรือ 3,500 เกือบ 3,600 นะคนดู ดาว2ดาวแล้วนะ คนดูอยู่แรงอะไรกันแล้วครับ ใครอยากให้พี่ดันแกนนะคนดูฝากคอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บแต้มดันขึ้นนะคนดู กดตายนะเพื่อน พี่ไม่ได้เปิดลำโพงนะ เพราะว่าเล่น ดันแต้มจริงจังครับคนดู เพื่อนเราไม่ยอมกดตายด้วย
กำลังยึดคลังแสง พบศัตรูแล้ว
จะไหวไหมเนี่ยคนดู
ระวังด้วย
1 4 2 4เดี๋ยวขอไปชุบก่อนนะครับคนดู ใจเย็นเพื่อนกำลังไปช่วย โหแล้วตี้เป็นด้วยข้างหน้า คนดูแย่แล้วมันเป็น ตึงตัวนี้มันตึงว่ะมันมีของคนดู เฮียนี่เล่นพุ่มหญ้าว่ะ
กำลังยึดคลังแสง
สวยหมดตี้ทำดีเพื่อน ทำไปเล่นไปเพื่อนเราก็ตึงเฮ้ยมีตัวโดดมาใหม่คุณดู
กำลังยึดคลังแสง
เอาเฮ้ยไปไหนละ ไปช่วยเพื่อนเหรอ ตามดิคุณดู เอา อยู่กับเพื่อนนี่หว่า เอาเฮ้ยเพื่อนไปไหนอ่ะ เขาวงดี สุ่มมาก็เป็นแบบนี้นะคนดูไม่ค่อยแบบได้รวมกันนะทีมเรา สุ่มเจอตึงบ้างไม่ตึงบ้างครับคนดู พอเล่นได้นะข้างหน้ามีตัวด้วย ดาวไป หัวแตก เล่นไฮไลท์ก็เป็นอยู่นะปืนนี้ แต่แรงมากเลยคนดูเม็ดเดียว เม็ดเดียวน็อกเลย อย่างกับ HVD นะคนดู แต่เล่นง่ายกว่ามันชักแม็กไว้นะ
กิลคูลดาวอยู่
ใครที่แบบเป็นสายไฮไลท์นี่ถูกใจกับปืนนี้เลยบอกเลยลงแรงใหญ่
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
แต่พี่ ก็พอเล่นได้ครับคุณดู ปืนใหม่นะ ซีซั่นนี้ตั้งใจกันดู ดันแกนนะครับคุณดูถ้าใครอยากให้พี่ขึ้นแกนก็บอกกันด้วยนะพี่จะได้ดันต่อจะใช้เวลาประมาณสัก ไม่นานนะคุณดูน่าจะขึ้นได้ ขึ้นแกนต้นซีซั่นนะคุณดู อันนี้มีเวลาเล่น ต้องมีเวลาเล่นด้วยนะครับแล้วก็ต้องฝีมือต้องได้นะคนดูถึงจะขึ้นต้นซีซั่นได้นะครับ อุ๊ย โดดติดหัวเฉย จะดันต้นซีซั่นดันยากนะครับถ้าเจอก็เจอแต่คนตึงๆนะครับคุณดูต้นซีซั่นนะ ดาว
ได้เดียวป้องกันทำลายเลย
เรียบร้อยคุณดูหมด อุ๊ย ยิงหัวอีกแล้ว โคตรตึงเลยคนดู พี่ตึงจัดเลยเกมนี้ ฝั่งตรงข้ามน่าจะร้องโปรคนดูบอกเลยเจออย่างนี้ เฮ้ยเพื่อนเราด้วย โหเอะอะจะไปอย่างเดียวเลยเพื่อนเนี่ย ไปเข้าวงกัน เหลือ14คนแล้วนะคนดู เกมนี้จะได้ที่1ไหมนะ คนดูคิดว่าพี่จะไหวไหมเกมนี้จะได้ที่1ไหม ข้างหน้ามีตัวหุ้ย มาดิ โดนดาวสวย อุ้ยมาอีกแล้ว หมดครับ11คิวแล้วคนดู เฮ้ยทำไปเล่นไปเกมนี้จะได้กี่คิววะเนี่ย อ้าวมีตัวขับรถมา เฮ้ยเดี๋ยว หัวแตก สวยเพื่อน สวยหมดตีแล้ว เฮ้ยพวกนี้มันสนุกแล้วเนี่ยคนดูมันทำไมมัน ขับไปขับไปขี่ไปขี่มาเนี่ยไอ้ตรงไอ้แท่นนั้นเนี่ย เหลือ9คนแล้วคนดู เอามันเพื่อนเอามัน สวยครับสวย ทำดี ฮึบ โดน โดน สวยครับอุ้ย ระยะจูบเลยคนดูหัวแตก เหลือ2คนแล้วคนดู ตรงนี้มีคนด้วยคนดู เฮ้ย ตรงไหนอะเพื่อนอ๋อข้างบนนี่เหรอ ข้างบนแท่นด้วยคนดู แล้วมันเป็นด้วยนะเนี่ยตัวเนี้ย มันเล่นเป็นมันใช้หัวเก่งว่ะ อันตรายนะเนี่ยวัดไม่ได้เลยเนี่ย ข้างล่างมีตัวด้วย นั่นไงคนดู โผล่มา โอ้ยไม่เข้าหัวเสียดายมากคนดู เพื่อน ระวังด้วยอุ้ย นี่ไงหัวแตกโอ้โหเพื่อน โอ้โหเสียดายว่ะ โดนซ้ำก่อนนะ นี่ไง เรียบร้อยคนดูมา 1-1 คนดูไหวชิวเดี๋ยวพี่จะเล่นเม็ดเดียวนะคนดู รอดูรอดู เดี๋ยวได้เล่นแน่ตัวเนี้ย ข้างล่างเนี่ย ใจเย็นๆคนดู น่าจะบ้านเล็กนั่นแหละคนดู ฮะ โอ้ดูน่าเบื่อว่ะไม่ได้ที่หนึ่งน่าเบื่อจัดเลย เดี๋ยวยิงพี่ได้ไงอ่ะ โอเคคนดู ใครที่ชอบนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับ EP หน้าครับสวัสดีครับผม